โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้สงกรานต์มันหยุดแล้วไม่ใช่มึงมาเปิดเพลงอะไรตอนนี้เดี๋ยวใครอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ใครอะเฮ้ย
เฮ้ยชูชูบัตรชูบัตร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ชูบัตรด้วย
กลายเป็นโกโก้คานไปเลยทูบัตรอะไร
ชูบัตรเลยน้อง
เอาล่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Escape the Backrooms นะครับผมซึ่งมีน้องๆขอเข้ามาครับว่าขอให้พี่ครับพี่ครับเร่งเร่งได้ไหมครับเออพี่ฮาเกะข้าวเร่งหน่อยครับผมนะอยากเร่งมากเลยเออกูก็รับปากไปแล้วนะครับผมแต่ก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วครับผมนะเพราะแม่งไปเกมผีไอ้สักตอนแรกก็ไม่รู้ไงวันนี้ผมก็เลยนี่ครับผมนะพาน้องผมมาตายหาแทนครับผมก็มีอ่าสางหนอนะครับมาเล่นกับผมนะครับเพราะฉะนั้นผมกดไปเลยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยแนะนำให้อีกทีนึงโอเคโอเคไปเลย let's go
โอเคกันเลยกันเลย
อ่ะกดเลย
โก
อะไรอะ save name must be between one อะไรอะอ้าวต้องตั้งชื่อด้วยเหรอ
มันชื่ออะไรพี่
เฮ้ยอะไรวะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยมาแล้ว
พี่อยู่ไหนอะผม
เอาละคุณผู้ชมทุกท่านตรงนี้ผมได้เข้ามาแล้วครับ
เกิดแย่กันแล้วนะ
โอ้เสียงดังมากคุณผู้ชมแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ผู้ชมทางผมอยู่ไหนไม่รู้แล้ว
ไม่มันมันมันเกิดมาเกิดแยกกันนี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงอันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
อันนี้ใครเนี่ย
จ่อย
อันนี้มึงใครเนี่ย
จ่อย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 
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่มึงมึงอะใครเฮ้ยมึงอะใคร
ไม่อันนี้ ไม่
จ่อยจ่อย
ไหนอะไม่เห็นไม่
อันนี้ไอ้ไอ้นั่งลงเนี่ยนั่งลงนี่ใคร
อ๋อผมเองผมเองจองแจง
อ๋อไอ้จองแจงไอ้จองแจงเอง
อ่าจองแจงจองแจง
โอเคไอ้จองแจงไอ้จองแจงเอาอยู่ด้วยกันแล้วเว้ยอันนี้อะไรวะ
อยู่ด้วยกันแล้วเราชนะ
อ่าโอเคโอเคมันจะมีอ๋อมีทางออกโอเคอ๋อนี่มันนี่มันมาดูไอ้หนูหนูมาดูนี่ไอ้จองแจงมานี่
แล้วนี่ใครอะพี่ นี่ใครอะ ทำเหรอ
ไม่เป็นไร
มันบอกว่าให้เราเนี่ยซ่อมบันไดเห็นไหมแล้วเราจะได้หาทางออกได้มันจะมีปีศาจด้วยเฮ้ยระวังนะเว้ย
อ๋อเห็นละ โอ้ปีศาจ
เอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในอ่า Escape the อ่า Backroom แล้วนะครับนะเออติดอยู่ในห้องห้องห้องหลังนะไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยอยากเออพี่เดียวทำอะไร
เฮ้ยอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยพวกพวกมึงลองเดินมาสุดทางเดินนะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่รู้อะไรไม่รู้อย่าไปส่องอย่าไปส่องไอ้ดู
ได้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 
เฮ้ยอยู่เฉยไอ้เจนี่ซองจริงคือคือ
เออ ตรงนี้แหละ
นั่นน่ะสิ
คือตอนนี้นะผมไม่รู้เรื่องภารกิจเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่า เออคือที่เราดูจากเมื่อกี้คือเอาง่ายๆเลยนะตัวเกมมันน่าจะให้เราออกนะครับเพราะว่าเราติดอยู่แค่นั้นเองนะครับนะ เออจากชื่อเกมก็แค่ให้ออกให้ได้นะครับแล้วก็เมื่อกี้มันบอกว่าให้ซ่อมบันไดนะเฮ้ยไอ้ยินเฮ้ยไอ้ยินเฉยเลยไอ้เรื่องกูตกใจหนูไอ้หนูว่านี่ไอ้จองแจงจองแจงไอ้นี่จองแจงนะคุณผู้ชมนะ
อยู่นี่ เฮ้ย ประตูประตู
คุณผู้ชมนะนี่นี่นี่ไอ้จองแจงดูไอ้จองแจง
ประตู ไงทางออก
มันกดไม่ได้ว่ะ อ๋อกด E โอ้ยกด
ไม่รู้ไม่เจอ
E ด็อกแดกได้โอ้ยกด E ด็อกแดกทุกคนกด E กับ Q เป็นการด็อกแดก อ๋อแอบดูได้ปุ๊บปุ๊บโอเคโอเคนี่สมมติว่าตรงนู้นมีตัวอะไรงี้ก็แวบนี่เอาละเดินต่อไปดีกว่าไอ้หนูไอ้หนูหายจองแจงโอ้ยเหี้ยจะหายแวบเลย
อ๋อแอบดู
เฮ้ยพี่เจอเจอ
โอเคไอ้จ้อยไอ้ไอ้จ่อย
เจอ
เจอบันไดเจอบันได
ไอ้จ่อยเจอบันไดเฮ้ยจ่อยเจอบันไดเหรอ
เจอบันได
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ดู
เจอทางไปเจอเจอลูกไหม
จองแจงลูกยังไม่เจอสตีนอะไรเลยลูก
ยังไม่เจออะไรเลยทั้งนั้น
ทำไมเขาเจออะไรกันแล้ววะ
เจอ พี่เราเจอประตูไม่ใช่หรอ
แวบ มีมีมีไหนไหนไหนประตู
ประตูประตูตรงเดิมไงตรงเดิม
ไหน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 
ตรงที่เราเจอเมื่อกี้ไงประตู เดี๋ยวเขาเจออะไรกันแหละเราเราอยู่ตรงประตูแหละพี่จนกว่าเขาจะเจอเราเราจะไม่ขยับ
ทำไมอะ อ๋อเขาจะเขาจะเปิดมาเจอเราเหรอ
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย ไอ้ดูไอ้ดูไอ้ดู ไอ้ดู
เฮ้ยกระจอกไอ้น้องติดกำแพง
ไอ้ดูพี่ไอ้ดูไอ้ดูพี่ตกใจไอ้ดูมันตามพี่ไอ้ดูมันเป็นเส้นยึกยือมันเป็นปีศาจเส้นก๋วยเตี๋ยว
มันไม่ได้ตามมันมันอยู่กับผมมันไม่ได้ตามพี่
ไอ้ดูพี่ตกใจพี่ตกใจเกือบตายเลย
มันหายไปแล้ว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 มันหาย
โอ้จอง
เอา
เมื่อกี้ผมตกใจจริงผมไม่ได้ผมไม่ได้ตั้งตัวเลยไอ้เหี้ยอยู่ดีเดินมาเจอ
อ่าแล้ว แล้วพี่พี่ไปไหนแล้วนี่
ไอ้ดูเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าปีศาจเส้นก๋วยเตี๋ยว
ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ เห็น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 กระจอกมากเลยเห็นเลย
ไอ้เหี้ยตัวแม่งยึกยือยึกยือโอ้โหกระจอกไอ้เหี้ยเอ้ยเดินตามหลังกูไอ้สักกูตกใจคนแรกเลยเอ้ยไอ้หนูเปิดดิ
เดิน เนี่ยประตูอยู่นี่ไงประตูเปิดไม่ได้ต้องรอกุญแจเขา
อันนี้คือเขาอยู่ในประตูกันหรือเปล่าเฮ้ย อ้าว
ไปเอ้ยเปิดได้
พี่แบบ อ่ะพี่กดเองอ่ะ
เข้าไป
พี่กด F
เฮ้ย เหนื่อย
ไอ้หนูนำเลยตามมึงละไอ้หนูตามมึงนำละเฮ้ยอะไรอ่ะ
อืม นี่
อ๋อ นั่นไม่ ว่า
คิว อี อ๋อ balance เราเราต้องรับ
เออ
เฮ้ยประตู
balance ตัวเองโดยการกดคิว
อุ๊ย ประตูประตู
อี เฮ้ย
นี่ไงนี่
แล้วก็จุดนี่ไงนี่ไง
ไอ้ชำเลือง
ไงเอ้านี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้ว
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไง
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย
จ่อย
อ้าวพวกมึงเหรอเนี่ย
เจอกันแล้ว เจอกันแล้ว เจอกันแล้ว
ไหนไหนจ่อยวะไอ้จ่อยนั่งดิจ่อย
เจอแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไก่ไก่ผมไก่
จ่อยนั่งจ่อยนั่ง
อ่าอ่าจ่อยจ่อยอ่าไอ้ชำเลืองอ่ะชำเลืองอะไรคนนี้
ไก่นี่
ผมทำ
โอเคโอเคหน้าตาเหมือนกันเลยไอ้เหี้ยจำไม่ได้เลย
ผมจำ ชำเลืองชำเลือง
เดี๋ยว
อ๋อคืออ่ะแล้วพวกมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย
ตามหานี่แหละ
ผมหา
อ๋อเดินเดินวนๆอยู่ใช่ไหม
ผมได้กุญแจพี่
ต้องห้ามหล่น
ใช่ครับ
เอาละตอนนี้คืออะไรไม่รู้คุณผู้ชมมันบอกว่าให้เราเดินไปนะโดยการเช็คอิวกับคีบาอี
ผมมีกุญแจพี่
balance อ๋อมัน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 เฮ้ย อ้าวชิบหายล่วง ไอ้เคียแล้วมาไม่ทันตั้งตัวเลยโอ้ยเคียคิวกับอี balance กันใหม่โอ้ยเคียลวงกันมาหมดเลยเอาชิบหายแล้วทีนี้
อ้าว
อ๋อเฮ้ย
อ้าวต้องไปหาทางขึ้นใหม่ป่ะเนี่ยอ้าวเฮ้ยคนนึงอะโอ้ยลงมาแล้วอ่าเรียบร้อยโอเคพร้อมเพรียงกันโอเคเราไปทางนู้นไปเราไปทางนู้นไป
ทางไหน
เมื่อกี้ยังไงเราก็ต้องข้ามไปทางนู้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเอ้ย
อะไร ได้เลยพี่
ไหนอะ
ลักนี่ไงมานี่มานี่อยู่นี่กระโดดนี่กระโดดนี่
ไม่ใช่
เฮ้ยอะไร
อ๋อไอ้เหี้ยโอ้โหเบาๆพี่เบา
เดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยตกใจกันเอง นี่ตกใจกันเองแล้ว
ผมมีกุญแจพี่จับผมได้กุญแจมา
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้มันชั้นล่างนี่อันนี้มันชั้นล่างนี่
ไม่ได้แล้วนะ
เอออันนี้มันชั้นล่างดีกว่าเราเราต้องหาทางขึ้นข้างบนป่ะ
เราอยู่ชั้นบน
นี่พี่ผมมีคีย์พี่
มี key
ใช่ใช่พี่ใช่
เฮ้ยเราต้องหา key เอ้ยเราต้องหาประตู
ใช่
อุ้ยเชี่ยมืดตึ๊บเลย ไอ้หนู
โอ้ยเตะบอลได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย
อุ๊ย
ไอ้หนูไอ้ใครไม่กลัวใครไม่กลัวไปดิ
ไหนตรงไหนอะ
นี่ไงนี่ไง
จ่ายเองพี่จ่ายเอง
นี่ไง นี่ไงจ๋องแจ๋งโอ้ยดีนั่งไป โอเคโอ้มันมืดเฉยๆเอามืดแค่มุมมันมืดแค่มุม
โอ้โฮมืด อืม
โอ้ยเหี้ยใจหายแวบเลย
โอ้โหเข้าไปนี่มองมองมองไม่เห็นตัวเลยนะ
คือตอนนี้คือผมก็ไม่รู้ว่าต้องอะไรยังไงบ้างนะแต่ว่าที่รู้ๆคือโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยสงกรานต์มันหยุดแล้วไม่ใช่มึงมาเปิดเพลงอะไรตอนนี้เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมีสารเส้นก๋วยเตี๋ยวโอ้จมเฮ้ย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 โอ้โหไอ้ที่ใครเนี่ยวิ่งนำเลยเฮ้ยเฮ้ยมันมีทางลูกศรมันมีลูกศรขึ้นมาหนูหนูลูกศรวิ่งตามวิ่งตามลูกศรเร็วเฮ้ย
เอ้ยวิ่งเข้าตัวอยู่วิ่งเข้า
โอ้ยไอ้เหี้ยมันวิ่งตามไล่หลังมาแล้วโอ้ยอย่ายึกยือมาเลยไอ้เหี้ยเอ้ยตัวตัวอะไรวะเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าเฮ้ยมีบันไดมีบันไดเอาขึ้นบันไดดีกว่าไปมึงจะหันมาดูตะซอกตีกันเลยกูถีบแม่งเลย
อ้อ
ใครตายวะ
เอ้าไอ้เหี้ยทางตันอะ
เฮ้ยมันยืนนิ่ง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 
ผมตาย
ไอ้หนูทางตังไอ้หนูทางตังไอ้หนูทางตังเหี้ยแล้วไอ้หนูทางตัง
ตายแล้ว
มันยืนนิ่งอยู่มันยืนนิ่งอยู่มันมันกลัวมันกลัวผม
เฮ้ยมันไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้หรอกเว้ยเฮ้ยเรานั่งเลยเรานั่งมันไม่รู้มันไม่รู้เว้ย ไอ้หนูบันไดทางตันลูกไอ้หนูอย่าขึ้นมา <laughs> เฮ้ย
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 อ๋อต้องมีทาง
ได้ว่ะ
เฮ้ย
ตา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้เฉยไอ้เหี้ยมั่วเอ้า
ใช่ ไม่ใช่ มันมาได้ไงอะ
เอ้า เมื่อกี้เรานั่งเรานั่งอยู่ตรงขึ้นบันไดมาแล้วเอ้าเหี้ยได้เฉยเลยเฮ้ย
ผมผมฆ่าตัวนั้นเองอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
เหี้ยไอ้จ๋องแจ๋งมึงโหดจังวะ
อืม
มาเราผมผมผมวิ่งหนีมันเร็วมาก
อ๋อโอเคมันเหนื่อยตายโอเค
<laughs>
กด C กด
เฮ้ย
C อ่ะ
นั่นสิ
โชว์การ์ดอ๋อนี่ไงกด C โชว์การ์ดอ่ะทุกคนโชว์การ์ดไหนดูการ์ดดิ มันต้องมีความสำคัญแน่เลยเอามาดูก่อนเอามาดูก่อน
เออ
เนี่ยเลย
อ๋อจะเหลืองเหลืองจะเหลืองเหลืองอ่ะจะเหลืองเหลืองนะโอเคไหนไหนมึงมานำไปโอ้โหไอสักสักสามตัวเฮียเดินตามกูอย่างเดียวเลยกดกด
เหมือนเราต้องอยู่อยู่อยู่ที่
F ดิกด
คืออะไร
F กด F ได้นี่ไงกด F นี่ไงกดนี่ไฟฉาย
อุ๊ย ไม่ใช่แล้วพี่
ใครถือไฟฉายคนนั้นเป็นคนนำโอเคมึงเลยมึงใครอ่ะ
ไม่ได้อยู่ ทิ้งยังไงอ่ะ
ไอ้จองแจงอ่ะไอ้จองแจงนำเลยลูกไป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 นำเลยนำเลยไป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 
เฮ้ยจริง
เฮ้ยอะไรอ่ะแบนเดด
เฮ้ย
ไหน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  มีเหรอมีมียาด้วยเหรอไอ้เหี้ยในเกมอะไร Resident Evil ปะเนี่ยไหนตัวมีไฟฉายเนี่ยไหนตัวมีไฟฉายอยู่ไหนวะ
กลัว
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้มุมทางนี้นี่นี่นี่มืดมืดเนี่ยเข้าไปดูดิ
เฮ้ยอะไรอะ เงาใคร อ๋อ
ไปอะไร
<laughs> มึงตกตกใจเงาคนเองเลยไอ้เวน
ไม่มีของไม่ของน้ำอีก
โอเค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 จองแจงจองแจงนำเลยจองแจงนำเลย
เก็บเลยน้ำไม่ใช้กระบอก
โอ้ยมีไฟฉายอันนึงมีไฟฉายอันนึงโอ้ใครใครจะเก็บนะโอ้ยมือพี่ไม่ว่างพอดีเลยโทษโทษทีน้องๆมือพี่ไม่ว่างโทษโทษโทษทีว่ะ
เชิญ
โอเคอ่าสองคู่หูนำเลยลูก <laughs> เฮ้ยมันบอกว่ามันบอกว่าอะไรอะแปลงร่างได้เนี่ยเนี่ยพวกเราเนี่ยหน้าตาพวกเราเนี่ยจะกลายเป็นปีศาจหรือเปล่าเฮ้ยเราจะกลายเป็นปีศาจเหรอ
อืม
พี่ดูนี่
เดี๋ยววะ
โอเค อ๋อ
ห้องนี้
อะไร
พี่
ดูห้องนี้ดิ
พี่พี่มันแปลว่า
อะไรนะไหน
พี่ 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 มันแปลว่าอย่างงี้พี่ มันแปลว่า ถ้าสมมุติว่าเราแบบเจอ เจอคนที่แบบแปลกหน้าให้เราโชว์การ์ดนะพี่
เอออย่า เออเออ เสียงเหี้ยก้องแกงก้องแกงก้องแกง
เออ
ไอ้เหี้ยใครตากผ้าวะไม่เก็บวะ
เดี๋ยวผมขอดู puzzle มันก่อนพี่
ได้เลยได้เลยไอ้เหี้ยรีลิฟลิฟแม่งยังมีให้กดเหมือนเดิมกดมั่วแม่งเลยไหม หนึ่ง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  ดูดิเห็นไหมมันมีหลักการนะ
เพราะว่ารหัสรหัสรหัสมันต้องอยู่สองห้องเชื่อปะ
เออจริง ไปลองลองหารหัสดิ เอาคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผ่านมาประมาณอ่าเจ็ดชั่วโคกนะครับยังทำส้นติงแล้วไม่ได้นะครับผมถือเชือกอยู่ตอนนี้ผมจะผูกคอตายแล้วครับผมผมกลัวมาก
อ๋อมันไม่ใช่รหัสพี่มันเป็น puzzle
เออก็ใช่ไงกูบอก มันเหมือนเกมมันเหมือนเกมให้ลอง
Puzzle Puzzle
คือคือเวเวลาพี่กดอ่ะกดปุ๊บแล้วเลขมันหายแสดงว่าถูกแล้ว
เล่นดู เออ เออก็กูบอกมันเหมือนเกมมันเหมือนเกมไม่อยู่
หนึ่ง หนึ่งหกเฮ้ยเอ้าหนึ่งหกเจ็ด
อ่าหนึ่งหกเจ็ดอะไรต่ออ่าหนึ่งหกเจ็ดสามตัวแล้วสามตัวแล้วจำไว้หนึ่งหกเจ็ด
หกเจ็ดอันสุดท้ายแล้ววะสีเขียวไม่ใช่
อ่าไม่ใช่หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดสีน้ำเงิน
อ่าหนึ่งเงินไม่ใช่
โอ้ยหกเจ็ดสีแดงดิ
สีแดงดูสีแดงดู
อ๋อไม่ใช่
อ่าขวาสุดดิขวาสุดดิ
A few moments later.
เฮ้ย
Welcome to this
หนู
อะไร
มึงจำสีรถในโรงรถได้ไหมที่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ
อ๋ออ๋อ
โอ้
นี่
กูยังไม่ได้ดูคลิปนะแต่กูเลื่อนมากูแบบกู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 เลื่อนมาเจอคลิปแม่งมีรูปรถขึ้นหน้าคลิปเลย
เอ้ย คิดได้พอดีเลย
เหี้ยไปดิ
คิดได้พอดีหรือเปล่า
เหี้ยวันดีเหี้ยกูต่อยเลย <laughs> อย่ายังงง
ยังไงมีแดงแดง
เอ้ย
แดงแล้วก็น้ำเงินแล้วก็น้ำเงิน แก่ก็ส้มโอเค
โอ้โหเหี้ยจริงๆแม่งก็บอกอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว <laughs> ได้ไหม
ได้
จริงเหรอ
ได้พี่
จริง
กูรักไว้กูรักไว้อ๋อคุณผู้ชมสรุปแล้วนะครับผมความฉลาดของน้องของผมนะครับที่ช่วยกันหา Google นะครับ
แน่นอน
แล้วก็สุดท้ายแล้วผมก็อ่า โอเคมั่วๆตัวๆครับผมจนอ๋อมันไม่มีคนทำคลิปครับแต่ว่ามีคนหนึ่งครับผมหน้าปกแม่งเป็นรูปรถเลยครับ โอเคนั่นก็คือแล้วก็เดากันมั่วๆก็ถูกครับผมโอเคครับก็เครดิตนี้ก็ยกให้กับ
สองเป็นสอง อะไร
YouTube แล้วกันนะครับโอเคแล้วรอดแล้วคุณทองโอเค let's go โอเคครับผมตอนนี้เราแก้รหัสแล้วเรามาชั่งต่อไปได้แล้วเฮ้ย
อะไรอะ
โอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โอเค
เอาพี่
ทางนี้น่าจะต้องมีอะไรที่น่ากลัวมากกว่าเดิมแน่นอนคุณผู้ชมเพราะเมื่อกี้ไม่มีส้นติงเลยเลย
กุญแจพี่
อ๋อนี่คือเปิดแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกุญแจโอเคเก็บมาเลยเก็บมาเลย
เก็บเก็บที่เก็บ อ่าคนถือนำ
เอาละ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะ
ไหน
นู่นนู่น
ไหนพี่
นู่นนู่นนู่น
ไหนไม่เห็นเลย
นู่นตรงไฟอะเห็นเปล่า นู่นน่ะไกลๆนู่น
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเพื่อน
เฮ้ยตัวอะไรวะไอ้สักรอเชี่ยแล้ววิ่งหามั่งดิทุกคนมาเร็ว let's go
เอามันมันหายไป
พี่
มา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 
แล้ว
เหนื่อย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 
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยค่อยๆเดินค่อยๆเดินเก็บพลังงานไว้เก็บพลังงานไว้ เฮ้ยมันจะมายุ่งกับถิ่นของเราได้ไงวะลงรถเนี่ยโอ้โหลงรถที่อะไรใหญ่ชิบหายเลย
ถึงเราได้ยังไงกัน
ไม่มีทางรถออกด้วยประเด็นอ่ะ
เออแต่ตอนนี้ป่ะเฮ้ยเห็นไอ้ตัวแบบเมื่อกี้ป่ะอ่าอ่าต้องกดชูบัตรนะ
ไหนดูดิ เฮ้ยพวกมึงมาดูดิพวกมึงมาดิพวกมึงพวกมึงมานี่นี่มันเดินตามพี่มา เมื่อกี้มึงเห็นปะนี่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 ใครอ่ะเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชูชูบัตรชูบัตร
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
เขาเป็นชูบัตรด้วย
กูกลายเป็นโกโก้คันไปเลยที่ทูบัตเฮียเลย
ชูชูบัตรเลยน้อง
มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าพี่มันอยู่ข้างหน้า
ไหนไหน
ไหน
ข้างหน้านั่นพี่ตรงประตูแดงพี่เห็นปะ ไฟแดงพี่
ดูแดง
เออมาแล้วมาแล้ว
เออมันเนียนเนียนเดินเดิน
เอ้ยเดินเท่เดินโก้อะ
นั่ง นั่ง
เอ้ยเดิน
หมอบ
นั่งพี่
เดินอ๋อไม่รู้เลยดิไปลองนี่หมอบ
หมอบหมอบ
นั่งนั่ง
ดิเออหมอบจะได้ก็ได้นะ แล้วใครก็เดินอะไรใครก็ทำอะไรอ่ะ
นั่งนั่งนั่ง
ไม่ไม่หมอบอ่ะ อ๋อใครอ่ะใครเดินอยู่น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เห็นหมอบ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 
เออหมอบหมอบหมอบเดินดิเออมันดุกดิกดุกดิกอะไรอ่ะ เฮ้ยมันไม่เห็นวะ
ไปใช่
เฮ้ยมันหยุดมันหยุดมันหยุด
ปิดไฟฉายแม่งเลย ปิดไฟฉายดิปิดไฟฉายดิ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบอกไม่เห็นไอ้เหี้ยวงแตกเฮ้ย โอ้โหแม่งจะบายแปลงร่างมาแล้วแปลงร่างมาแล้ว
คนละห้องเลยคนละห้องเลย
อุ้ย
ติดไฟเลยน้อง
อุ้ย
อ้าวทันทันทันว่ะ มันแดกใครปะเนี่ย
ไม่ได้พี่
เฮ้ยโอเคมันมันนิ่งนะมันนิ่งมันนิ่งนะมันนิ่ง
เออไปแล้ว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  ไหนพี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยอย่าใครอยู่กับกูวะเนี่ย
เฮ้ยใครเปิดประตูปิดอ่ะ
โอเค ค่อยๆนะค่อยๆนะน้องๆนะ
เฮ้ยเฮีย
เราจะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่าจริงๆได้ละเดี๋ยวเมื่อกี้ไอ้จองแจ๋งมึงไปใกล้นิดนึงว่ะค่อยๆดีกว่าแล้วตามไหม
เฮีย
stealth stealth ไป stealth หมดไปน้องๆ stealth นะ ไปเลยไปเลยอย่าเดินดิใครจะกูต่อยแม่งเลย
เออ
ไอ้จองแจ๋งแน่เลยทำพฤติกรรมงี้เนี่ย ยังมีอยู่ตัวเดียวเลย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายกันอีกนะเนี่ย ไอ้จองแจง
อ่ะ นั่ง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 แล้วนั่งแล้ว
เออตีแม่งเลย ไหนไหนไหน
เอางี้ดีกว่าใครใครใครเข้าประตูคนแรกห้ามปิดนะคนใครเป็นคนปิดโอเคไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมามามา
ปิดปิดปิดเขาดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้น้องปิดประตูแล้วก็พี่ไปได้ดิไอ้น้องมาอยู่กับผมมาอยู่กับผมผมผมล็อกละ
โอเคโอเคมาอยู่กับมึงนะมาอยู่กับมึงนะ
เออผมล็อกห้องละ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่วิ่งไปเลยวิ่งนำเลยอ้าปิดแข็งกูด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงใครอ่ะมึงบอกมานะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยพี่ห้องนี้ผมหมุนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ชำเลืองวะเนี่ย
ใช่ผมเอง
เหี้ยเนียนเลยเราต้องไปกันเป็นคู่นะเอาจริงนะพี่ว่า
ไอพี่
ใช่
เออเราไปกันเป็นคู่ไหม
ว่าเจอคู่ใคร
ไหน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 มึงดูก่อนใครใครเป็นใครบ้างเนี่ยไหนไหนมึงใครใครเป็นใครบ้าง
ล็อก
ไหน
ชำเลืองชำเลือง
ไหนชำเลือง
นี่นี่นี่ถือบัตร
เออบัตร
ไอ้เหี้ยถือบัตรส้นตีนอะไรสองสามคนถือคนเดียวก่อนเอาเอาใครไอ้ชำเลืองคนไหน
ชำเลืองถือบัตร
อ่าโอเคชำเลืองไปกับพี่ อ่ะมึงเดินชนกับกูตายเมื่อกี้
ไป
ไปไปนู้นไปนู้นไปนู้นนู้นไปนู้น
ไปแก้มือหน่อย
ไป
โอเคพี่พี่ไปทางโน้นพี่ไปทางโน้นมึงไปทางโน้นเลยโอเคโอเค
ไปไปผมไปนู้น เจอเจอใครสองคนไม่รู้เข้าตู้อย่างเดียว
โอเค ไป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 หนูมาพี่ว่าจะต้องนั่งไปก็ได้นะ
อ่า
ใกล้ๆมันเงี้ยก็ก็นั่งเลย เราขอแค่เจอห้องใหม่เท่านั้นแล้ววะ ได้ทั้งหนีด้วยได้ทั้งอันนี้ด้วยเฮ้ย มึงห้องทางนู้นมึงเห็นเปล่า
เฮ้ย
ข้างหลังเหรอ
เออนั่นน่ะเห็นปะ
ไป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 
ไปต้องไปห้องนู้นก่อนวิ่งวิ่งไปวิ่งมา
นิ่งอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
วิ่งมาวิ่งมา เปิดเลยเปิดเลยมึงเปิดมึงเปิดมึงกดเปิดมึงกดเปิดกดเปิดปุ๊บ
มันมาแล้วมันมา
กด F กด F ไป
ปิด
จีบหายแล้ว ออกแล้วมันกัดมึงกินมึงเหรอมันกินมึงยัง
กินแล้ว
จีบหายกูเจออีกตัว
เรียบร้อย
เอาอยู่นู่นกันเด้อไปวิ่ง
โอ้โห
สนุกดูดิ
เออใช่
ไอ้หนู
แล้ว
ไอ้หนูเองช้าไปอ่ะเองกด F ไม่ทันนะลูก
A few moments later.
ไปแล้ว
มันอยู่ไหน
อันนั้นอันนั้นพี่ป่ะพี่นอกนั่นดิ
เดี๋ยวตรงนั้นเลยขวามือมึงไง
ใช่พี่
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคอันนี้พวกมึงพวกมึง
นู้นมาอยู่นู้นกันสองตัวเลย
ใช่ใช่ใช่
เข้าห้องนู้นเข้าห้องนู้นเข้าห้องเลยข้างหลังอะเข้าเลย
อ่าศพกูศพกูนอนอ้วนอยู่
ห้องเขายัง
สามคนได้อยู่สามคนได้อยู่
เหลือเหลืออีกดอกหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามามามีเลยปิดประตูทันอยู่
โอเคโอเค
อ๋อนี่เปิดแล้วนี่ไง
เออไปเร็วไปเร็ว
อ๋อมันมันมันต้องหมุนให้ให้ให้มันแบบ อันนี้ด้วย
มีมีมีอะไรอีกแม่งมันยังมี puzzle ให้หมุนอีกเหรอ เหี้ยเกมแม่งยุ่งยาก
แล้วไปแล้ว
มาแล้ว
เหลือเกิน โอเคครับได้แล้วนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยลำบากลำบนมั่วตัวเหล่งชิบหายเลย โอเค
โอ้ยทำไมวะเฮ้ย
ในที่สุด เออได้ได้ได้แล้วว่ะเออเฮ้ยเฮ้ย ในสุดก็มาได้ต่อแล้วอ่าแล้วตอนนี้คือเราสามารถปลดกุญแจได้ครบแล้วนะครับผมนะหลังจากน้องๆรวมๆเอาละโอเคโอเค
เฮ้ย แจก แจกน้ำ มันแจกน้ำเต็มเลยอ่ะแสดงว่า ใช้เยอะ <laughs> ต้องใช้เยอะ
เอาละ เก็บไฟฉายเลยเอาละห้องถัดมาครับ ห้องถัดมา ให้เก็บไฟฉายให้เก็บของเยอะมากเลยอ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยว่ะ เอาละโอ้โหหน้าตาคับแคบกว่าเดิม
มืดไม่ใช่ผมอ่อนๆ
โอ้ไฟไม่ไม่ได้เพิ่มความสว่างอะไรเลยเฮ้ย
อุ้ยมันอยู่ขวามันอยู่ขวา
ไหน
มันอยู่ขวามันอยู่ขวาเห็นเห็นเห็น
ดูเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะแวบๆอ่ะมึงเห็นแวบๆไหม
มาแล้ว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 
แล้วผมเห็นจากไกลเลยอะแมปไม่โหลดไม่เห็นอย่างไกลอ่ะ เห็นตัวมันสว่างมาก
เอาใช่เหรอแบบมึงไม่โหลดเหรอ
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
วิ่งมาวิ่งมาแล้ว
ไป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 
มึงปิดประตู
ผมโดน
กูมองไม่เห็นส้นตีนอะไรเลยเฮ้ยมันซ่อนได้เลยมันกดมันกดปุ๊บแล้วเข้าไปในห้อง
ด้วยช่วยด้วย
ใช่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 
ได้เลย
มันไว้ซ่อนมันไว้ซ่อน
มันมีห้องซ่อนโดยเฉพาะด้วย
ออกยังออกยังมันไปยัง
ออกมาจากห้องแล้วออกมาจากห้องแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยใคร
ใครอะ
อ๋อ
โอเค
<chuckles>
โอเคโอเคโอเค
เนี่ยแล้วแอบแอบไปใครตายอ่ะ
อ๋อมันซ่อนได้เลยอย่างงี้
มีคนตายมีคนตาย
ผมผมเองจ้อยใช่
เฮ้ยมันเดินลงได้อีกเว้ยมึงเห็นบ้างมันมีทางลงไปอีกนี่
ไหนไหนไหน
นี่ดูดิ
เก็บของได้ด้วยนี่หว่า
นั่นไงชิปหายแล้วกูคอขาดไอสัตว์เอ้ยอยู่มันมันมาตอนไหนเนี่ย
ใช่
อยู่ข้างหลังโอ้โห <chuckles>
กำลังเปิดโซดากินเลยแม่งเลย
เรียบร้อย เอาละครับเพื่อนๆคุณผู้ชมตอนนี้คือผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไม่งั้นหัวใจวายตายก่อนแน่ <laughs> หากชอบคลิปนี้หรืออยากให้มันมีภาคต่อก็บอกกันมาได้นะครับผมน่าจะคอมเมนต์เยอะนะครับก็อาจจะมาต่อนะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บ